สวัสดีค่ะนักเรียนต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ เรายังทบทวนกันในเรื่อง ติวข้อสอบนะคะของปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือฉบับที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นั่นเองค่ะ เรามาต่อกันจากเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อที่ 20 นะคะเด็กๆ ข้อที่ 20 เนี่ยถามว่าคำคู่ใดไม่คล้องจองกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่านะคะในเรื่องของคำคล้องจองเนี่ยคุณครูสอนหลักการจำง่ายๆไปแล้วนะคะลูกนะว่าตัวสุดท้ายของวรรคแรกเนี่ยจะสัมผัสกับตัวที่ 1 หรือตัวที่ 2 ของวรรคถัดไป ซึ่งลักษณะเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกับคำประพันธ์เลยค่ะ ตัวเลือกที่ 1 ทำมาหากิน ตัวเลือกที่ 2 ฝนตก นกร้อง ตัวเลือกที่ 3 ขับรถอดออม และตัวเลือกที่ 4 ชาวนาเกี่ยวข้าว อย่าลืมนะคะเด็กๆข้อนี้เขาถามว่าคำคู่ใดไม่คล้องจองกันค่ะ ต่อมานะคะในข้อที่ 21 ค่ะเขาถามว่าประโยคใดใช้คำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคได้ถูกต้อง คุณครูเนี่ยกำหนดคำว่าตุ๊กตาหมีให้ ในเรื่องของข้อที่ 21 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของประโยคนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าประโยคเนี่ยประกอบไปด้วยประธาน กริยา กรรม แล้วก็ส่วนขยายนั่นเองค่ะ ประโยคเหล่านั้นถึงจะมีความสมบูรณ์ ตัวเลือกที่ 1 ของเล่นและตุ๊กตาหมี ตัวเลือกที่ 2 เด็กชอบเล่นตุ๊กตา และตัวเลือกที่ 3 ตุ๊กตาหมีมีหลายตัวในตู้ ตัวเลือกที่ 4 ตุ๊กตาหมีสีเหลืองสดใส ต่อมาค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของประโยคนะคะลูกนะประโยคใดใช้คำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคได้ถูกต้อง กำหนดคำว่าสีไม้นะคะ ตัวเลือกที่ 1 สีไม้ 1 กล่อง ตัวเลือกที่ 2 สีไม้หลากหลายสีสัน ตัวเลือกที่ 3 น้องใช้สีไม้ระบายภาพ ตัวเลือกที่ 4 สีไม้กับภาพวาดระบายสี ต่อมาในข้อที่ 23 ประโยคใดใช้คำที่กำหนดให้มาแต่งประโยคได้ถูกต้อง กำหนดคำว่ายางลบ ตัวเลือกที่ 1 อ้วนลบคำผิดด้วยยางลบ ตัวเลือกที่ 2 ยางลบที่ร้านขายเครื่องเขียน ตัวเลือกที่ 3 ยางลบก้อนใหญ่บนโต๊ะเรียน และตัวเลือกที่ 4 ดินสอไม้บรรทัดและยางลบค่ะ ต่อมาข้อที่ 24 นะคะ ประโยคใดใช้ภาพที่กำหนดแทนคำแล้วแต่งประโยคได้ถูกต้อง เมื่อสักครู่เรากำหนดคำมาให้นะคะ แต่ในข้อที่ 24 เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะคะเด็กๆ ตัวเลือกที่ 1 หมวกแก๊ปสีสวย ตัวเลือกที่ 2 หมวกแก๊ปของครู ตัวเลือกที่ 3 หมวกแก๊ปยี่ห้อดัง และตัวเลือกที่ 4 ฉันสวมหมวกแก๊ปค่ะ ต่อมาในข้อที่ 25 นะคะ ก็ยังเป็นรูปภาพแทนคำนะคะ นำไปแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ซึ่งเข้ากับยุคสถานการณ์ช่วงนี้เลยคือช่วงโควิดนะคะ ก็เป็นในเรื่องของภาพแมสหรือหน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะในเรื่องของคำที่เขากำหนดมาให้เนี่ยหรือรูปภาพเนี่ยนำมาสร้างเป็นคำแล้วเป็นประโยคนำไปแต่งประโยคนะคะเด็กๆ เขาจะใช้ในเรื่องของคำและรูปภาพนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน หรือมีความเกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนนะคะลูกนะ ดูรูปภาพแมสหรือหน้ากากอนามัยแล้วนะคะนำไปแต่งประโยคได้อย่างไร ตัวเลือกที่ 1 หน้ากากอนามัย 1 อัน ตัวเลือกที่ 2 ทุกคนสวมหน้ากากอนามัย ตัวเลือกที่ 3 คนป่วยกับหน้ากากอนามัย และตัวเลือกที่ 4 หน้ากากอนามัยสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 26 นะคะ เป็นในเรื่องของคำขวัญนะคะ คำขวัญเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับคำคล้องจองเลยนะคะ แต่ในเรื่องของคำขวัญเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแฝงข้อคิดนะคะ หรือคำสอนคล้ายๆกับข้อคิดสอนใจเลยค่ะนักเรียน ตัวเลือกที่ 1 รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ตัวเลือกที่ 2 วันเก็บวันละนิด ถ้าคิดจะร่ำรวย ตัวเลือกที่ 3 อยากเล่นเปียโนโทรมาหานะ และตัวเลือกที่ 4 สิ่งแวดล้อมจะสดใสหากร่วมใจกันรักษา อย่าลืมแยกแยะให้ออกนะคะ ในเรื่องของคำขวัญกับคำคล้องจอง ต่อมาค่ะ ข้อที่ 27 นะคะ คำขวัญเหมือนกันค่ะเด็กๆ ก็ถามว่าข้อใดเป็นคำขวัญ ตัวเลือกที่ 1 อากาศร่มรื่น มาชวนชื่นสิคะ ตัวเลือกที่ 2 คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ตัวเลือกที่ 3 ควรมาแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้า ตัวเลือกที่ 4 อ่านวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิต ต่อมาค่ะ ในข้อที่ 28 เป็นในเรื่องของการเรียงคำให้เป็นประโยคโดยที่เขาเนี่ยจะสลับตำแหน่งหน้าที่ของคำมาให้นะคะ นักเรียนต้องนำคำที่เขากำหนดมาให้เนี่ยไปเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ อย่างที่คุณครูแจ้งไปเมื่อสักครู่ประโยคเนี่ยประกอบไปด้วยประธาน กริยากรรม และส่วนขยาย ประธานคืออะไร ประธานแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะ ส่วนกริยาเนี่ยคืออาการที่แสดงออกมา กรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ เด็กๆ กรรมเนี่ยก็อาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ได้เหมือนกันนะคะลูกนะ ส่วนในเรื่องของขยายบางประโยคเนี่ยเขามีส่วนขยายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนขยายประธาน ส่วนขยายกริยา แล้วก็ส่วนขยายกรรม ซึ่งส่วนขยายนะคะทำหน้าที่เพื่อให้ประโยคเหล่านั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเจาะจงลงไปนะคะเด็กๆ ข้อที่ 28 เนี่ยเรียงคำให้เป็นประโยคเขามีคำมาให้ ลพบุรีดุร้ายที่สุดลิงที่เราจะแต่งให้เป็นประโยคสมบูรณ์ได้อย่างไร ตัวเลือกที่ 1 ลิงที่ลพบุรีดุร้ายที่สุด ตัวเลือกที่ 2 ลพบุรีดุร้ายที่สุดที่ลิง ตัวเลือกที่ 3 ลิงที่สุดที่ลพบุรีดุร้าย และตัวเลือกที่ 4 ดุร้ายที่สุดที่ลิงลพบุรีค่ะ ต่อมาข้อที่ 29 เรียงคำให้เป็นประโยคเหมือนเมื่อสักครู่เลยค่ะ มีคำว่าขาย หลายชนิด ของตลาดนัด ตัวเลือกที่ 1 หลายชนิด ขายตลาดนัดของ ตัวเลือกที่ 2 ตลาดนัดขายของหลายชนิด ตัวเลือกที่ 3 ขายตลาดนัดของหลายชนิด และตัวเลือกที่ 4 ตลาดนัดหลายชนิดขายค่ะ ต่อมาในข้อสุดท้ายแล้วนะคะเรียงคำให้เป็นประโยคมี 3 ข้อด้วยกันเลย ข้อสุดท้ายนะคะ มีคำว่าครอบครัว ไป ชอบเที่ยวทะเล นักเรียนจะนำคำที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยมาแต่งให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้อย่างไรคะ ตัวเลือกที่ 1 ทะเลชอบเที่ยวไปครอบครัว ตัวเลือกที่ 2 ครอบครัวไปทะเลเที่ยวชอบ ตัวเลือกที่ 3 ครอบครัวชอบไปเที่ยวทะเล และตัวเลือกที่ 4 เที่ยวทะเลไปชอบครอบครัวค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะลูกนะคุณครูหวังว่าสิ่งที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเนี่ยนะคะนักเรียนก็ไปฟังเฉลยในคาบเรียนนะคะ พร้อมกับฟังอธิบายว่าเหตุใดถึงตอบข้อเหล่านั้นทำไมข้อเหล่านั้นถึงถูกทำไมข้อเหล่านั้นถึงผิดนะคะลูกนะ และถ้านักเรียนอยากจะ ทดสอบอีกหรือว่านักเรียนอาจจะลองทำเกี่ยวกับเรื่องของที่คุณครูเนี่ยนำข้อสอบมาให้เนี่ยนักเรียนก็สามารถเปิดดูทบทวนได้นะคะ หรืออาจจะหาข้อสอบเนี่ยมาเสริมก็ได้จากที่คุณครูนำมาให้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกับคุณครูแจงในคาบเรียนถัดไปค่ะ